กัมพูชาเมียนมานะคะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม
ท่านนายกบอกนะคะบอกว่าขอให้คนไทยทุกคนช่วยกันดูแลแรงงานต่างด้าวด้วย
อะไรนะ ไม่รู้ไม่ต้องเปิด
อย่าไปรังเกียจเขา
<coughs> ไม่ต้องเปิดเผยช่องแล้วกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยแรงงานเหล่านี้ช่วยพัฒนาประเทศนะคะ ท่านบอกว่าเห็นข่าวการ
โบตัวเอง
พื้นที่ดูแลแรงงานต่างด้าวที่ถูกต่อต้านจากคนในพื้นที่ท่านบอกรู้สึกกังวลนะคะอยากจะขอให้คนไทยคิดใหม่เพราะที่ผ่านมาคนไทยไม่เคยแล้งน้ำใจและขอให้ทุกคนมั่นใจในระบบสาธารณสุขค่ะ ตกค่ะ
คนไทยเนี่ยนะไม่เคยแล้งน้ำใจนะก็ขอฝากด้วยแล้วกันลองคิดกันใหม่ที่ว่า เอ๊ะถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วไม่ทำไม่แก้สักทีหาพื้นที่ไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดอะไรขึ้น
สีดำโบดำ
ก็คือเกิดแรงงาน แรงงานต่างด้าวต้องทำงานและทำงานเพื่อประเทศไทย
ใช่
ไม่ใช่อะไรที่ขาดในเลยเพื่อทำงานพื้นที่
ใช่
พื้นที่ของคุณคือพื้นที่ของคุณถ้าคุณพูดอะไรพื้นที่คุณไม่ใช่พื้นที่
ห้องของใครบะเนี่ย
เรียบแล้ว เขาต้องมีมาตรการในการดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้วล่ะนะ เราต้องการที่จะตรวจสอบคัดกรองแรงงานให้ได้โดยเร็วเพื่อจะกลับเข้าสู่ระบบการทำงานเพราะแรงงานก็ขาดแคลนแรงงานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เราช่วยกันที่ในชาติเราช่วยกันรักษาและดูแลด้วยกัน
โอ้
และเนื่องในวันคริสต์มาสวันนี้นะคะท่านนายกก็บอกค่ะว่าถ้าเป็นซานต้าก็อยากจะขอให้ประเทศชาติขอให้คนไทยมีความสุขมีรายได้ที่สูงขึ้นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและคืนนี้หากไปฉลองคริสต์มาสขออย่าเมาแล้วค่ะ
ว้าว ไปห้องไหนดีอะ
รัฐมนตรีวิษณุเครืองามค่ะก็บอกว่ารัฐบาลกำลังพิจารณากำหนดวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษในปี 64 เป็นลักษณะของวันหยุดยาวต่อเนื่องนะคะ เหตุผลก็คือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งภาคเอกชนก็ตอบรับแนวทางนี้เพียงแต่ขอให้ภาครัฐประกาศล่วงหน้าก่อนเพื่อจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวเนื่องจากที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาว่าพอประกาศวันหยุดก็หยุดเฉพาะราชการแต่ว่าเอกชนไม่หยุดนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการพิจารณาเรื่องวันหยุดประจำภาคด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะปีหน้า
ครับ
2564 เราจะมีวันหยุดเพิ่มนอกเหนือจากวันหยุดปกติประจำปีอะไรอีกบ้างที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
อันนี้เพิ่งทำไป
แน่นอนครับเรื่องราวของตลาดทะเลตอนนี้ก็ลำบากเรื่องตลาดทะเลนะครับเพราะว่าเขาตรงนี้ไม่จะได้เลยนะครับเพราะคนกลัวโควิดจากกุ้งจากปลาจากหอยต่างๆนานา
โอ้
เนี่ยนะฮะอย่างเช่นนี่นะตลาดหนองมน หรือว่าตลาดอ่างศิลาที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ
ขอให้เป็นเรา
เนี่ยฮะก็กลัวนะครับ
เย้
เรื่องของการแพร่ระบาดคนเขาไม่กล้ากินกุ้งกัน
ต้องทำตัวให้เนียนแล้วแหละ
ไม่ยอมซื้อกันนะฮะ เนี่ยครับ ขายไม่ออกคุณผู้ชมครับทั้งที่ของที่นำมาขายเนี่ยเอามาจากตลาดทะเลไทยสมุทรสาครป่ะก็ไม่ได้เอามาด้วยนะเขาบอกไม่ได้รับจากที่นั่นนะ
โอ้ โอ้โอ้
ค่ะ
ฮิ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 
แต่คนก็ยังซื้อใช่ไหมคะ
ใช่คือเขาบอกเขาไม่ได้เอามาจากที่ตลาดสมุทรสาครเลย เนี่ยนะครับเขาบอกอยากให้มั่นใจกันก่อนนะฮะ ออกมาจากทางแสมสารก็มีที่ระยองนู่นที่จันทบุรีก็มี
อืม ค่ะ
นะที่ตราดเขาก็เอาของมาจากที่นั่นเหมือนกัน
ค่ะ ที่โคราชตลาดสดเทศบาลเมืองบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่บรรยากาศของตลาดก็เงียบเหงาเหมือนกันนะคะหลังจากที่มีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่คือเขาเดินทางไปที่สมุทรสาคร ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็คือเหลือเฉพาะลูกค้าที่เป็นร้านอาหารที่ต้องใช้อาหารทะเลเป็นวัตถุดิบที่มาซื้อถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยจะซื้อน้อยลง
เนี่ยแหละครับไหนๆก็ไหนๆแล้วจะนี่วันนี้คุณหนุ่มจัดมา
สำหรับพี่หนุ่มโดยเฉพาะเลยค่ะ
กุ้งเผาคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนี่นะฮะ
โอ้ผมโผล่ห้องเดิม
โชว์กินสดๆเลย
ค่ะ
ไม่ใช่กินกุ้งสดๆนะกุ้งเผามาแล้ว นี่นะฮะ
ค่ะ
คืออยากจะบอกว่าอย่าไปกลัวคุณผู้ชมครับกุ้งเกิ้งเนี่ย ผมทานให้ดูแล้วกันนะ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่ไอไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ค่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
ค่ะ ก็คืออาหารทะเลถ้าปรุงสุกแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
อืมอืม
ค่ะ
แล้วทำ อืมนี่เหรอ
ค่ะ
ไม่ต้องไปกังวลใจ
ค่ะ
อืม
ยังรับประทานได้อย่างวันก่อนที่ธนาคาร ก็ได้มี พ่อค้าแม่ค้าเขาโพสต์ว่ากุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยเขาลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าโพสต์ว่าไม่มีใครเข้าไปซื้อเลย
อ่าฮะ
เข้าไปซื้อนะคะเขาบอกว่ากุ้งเขาเนี่ยไม่ได้มาจากสมุทรสาครตลาดมหาชัยเพิ่งปิดหลักไปไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วด้วยความสัตย์จริงนะคุณผู้ชมครับกุ้งเผาจานนี้เนี่ยนะฮะคือทางทีมเนี่ยให้แกร็บหรือว่าไลน์แมนไปซื้อมาคือเราไม่รู้ด้วยว่าแหล่งมาจากที่ไหนด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือผมจิ้มให้กินให้ดูเลย
อืม
ผมก็ไม่รู้หรอกมาจากที่ไหนแต่ผมกิน
ค่ะ อืม
เนี่ย แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าตอนนี้คือตลาดที่มหาชัยก็ถูกปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นอาหารทะเลเขาไม่โดนส่งออกมาแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะคือเป็นกุ้งจากบ่อเลยกุ้งจาก ไม่ใช่ น้ำจิ้มมันแซ่บใช่ไหมคะ ค่ะคือได้รับผลกระทบเลยนะคะจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่2 นี้อาชีพหนึ่งค่ะก็คืออาชีพนักร้องนักแสดง
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัว ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี